โอ้โห โยว่าไงวัยรุ่น D-MAX ครับไฟข้าวหลามรุ่นเก่าเบิ้ลตัดสับระเบิดครับพี่น้องนะมาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับนะรุ่นฮิตยอดนิยมรุ่นในตำนานครับพี่น้องครับนี่นะ D-MAX นะซุปเปอร์ไทเทเนียมนะสมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะหายากแล้วรุ่นนี้นะเพราะว่าวัยรุ่นนิยมไปแต่งซิ่งกันครับพี่น้องนะมือสองก็หายากจังหน่อยนึงออกรถศูนย์บาทครับงวดผ่อนถูกๆ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาเลยวัยรุ่น สี่แปดนะยางลายไฟโอ้ยยางลายเทพไม่แห้งครับพี่น้องฟรีดาวฟรีจองงวดผ่อน เจ็ดพัน เด็กคือครับพี่น้อง นะรุ่นนี้แบบว่า จะผ่านไปจากปีจากปีมันก็ยังหล่ออยู่นะ นะ เปลี่ยนเป็น All New เปลี่ยนเป็นนาฉลามนะพอมาเทียบตัวนี้ตัวนี้มันก็ยังรออยู่คือเก่าพี่น้องผ่านจากสิบปีตัวนี้ก็ยังรออยู่คือเก่ารถพี่น้อง นะคัดน่าจะเป็นคัดซิ่งท้องแดงครับพี่น้องนะมีคำด้านหลังพร้อม นะ อ้วนจูนเนอร์มาหรือเปล่าเนี่ยนะคำวีพร้อมพี่น้อง นะโอ้โห สุดจัดล้อล้นล้นขวัญใจด่านตรวจมาอีกแล้ววัยรุ่นนะ ดาวศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวครับผมจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดในสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับไมโครขับหกล้อขับสิบล้อนะอาชีพตัดไม้อาชีพสวนปาล์มอาชีพเผาถ่านไอเสมผู้นี้รับจบที่ศูนย์บาท นะเครื่องเดิมๆรีแม็กกล้องมานะเครื่องเดิมหน้าเดิมเพจเดิมฝาโปร่งหม้อกอเดิมๆนะ มันแต่งขึ้นแต่งง่ามอ่ะรุ่นก็รุ่นอมตะ <laughs> รุ่นฮิตพี่น้องดาวศูนย์บาทจองผ่านออนไลน์รับส่วนลด สองหมื่น บาทแคปหน้าจอทั้ง เฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube Channel หรือ TikTok แอดไลน์กันที่หน้าหน้าช่องเลยมีลิงก์ไลน์แอดอยู่รับส่วนลด สองหมื่น บาทพี่น้องอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าไอเสมคือเก่าจัดมารีวิวให้รถไอเสมมีสองร้อย สามร้อยคันมันบ่ถือใจจะคันให้มันลูกไปครับพี่น้องไว้รุ่นแก๋วว่าคันนี้แก๋วว่านะแก๋วคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้กับพี่น้อง แก๋ววัยรุ่น